ยินดีต้อนรับสู่ Hong Kong ครับผม ด้านล่างของโรงแรมจะเป็น Prudential Center นะครับ จะเป็นแบบห้างเล็กๆหน่อย อยู่ด้านล่างแล้วก็มี food court ด้วย อยู่ชั้นใต้ดิน ทีนี้ถ้าเราเดินทางมาด้วยรถไฟฟ้านะครับ มาลงที่สถานีจอร์แดน ก็จะต้องขึ้นลิฟต์ในตัวห้าง ขึ้นไปสามชั้นครับ ถึงจะไปเจอทางเข้าล็อบบี้โรงแรมครับ อันนี้คือประตูทางเข้าของสถานีรถไฟครับ บรรยากาศในห้องนอนครับ มีหน้าต่างบานใหญ่แล้วก็เตียงใหญ่มาก เป็น king size ครับ นอนสามคนสบาย พ่อแม่ลูก ลูกตัวเล็กๆหน่อย ไม่เบียดมากครับ อันนี้วิวด้านนอก ห้องที่เราได้เป็นวิวชั้นห้าครับ ก็สูงพอดีพอดี ข้างหน้า ตัวโรงแรมจะเป็นป้ายรถเมล์พอดีครับ เดินทางสะดวกมาก ชั้นใต้ดินก็จะเป็นสถานีรถไฟ สถานีจอร์แดนครับ ได้วิวตึกหน่อย ถ้าใครได้ชั้นสูงๆก็น่าจะสวยกว่านี้ครับ อันนี้เตี้ยไปหน่อย แต่ก็กำลังดีนะ ไม่ไม่ได้เตี้ยมาก ก็มีโซฟา นอนได้ หมอนก็มีให้เลือก ใช้ได้อยู่ครับผม โรงแรม ขนาดนี้ใน Hong Kong ห้องไม่เล็กมากเกินไป จะเป็นทีวี ห้องน้ำก็ขนาดกำลังดีครับ ไม่คับแคบ มีอ่างอาบน้ำ แล้วก็ฝักบัวครับ ขนาดมาตรฐานโรงแรมทั่วไป แต่ก็ไม่เก่านะครับ ด้านใน ด้านล่างก็จะมีเป็นตู้เย็น แต่ว่าที่พิสดารหน่อยก็คือ เขาบอกว่าน้ำตรงนี้ให้ฟรีหมดเลยครับ ปกติเขาจะให้แต่น้ำเปล่า แต่อันนี้เขาบอกว่าในนี้ให้ฟรีหมดเลย อืม ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เราทานไปก่อนครับ เดี๋ยวตอนออกก็รู้ครับ แล้วก็มีกาน้ำร้อนกับชากาแฟให้ด้วยหนึ่งเซตครับ กาน้ำร้อน อันนี้พวกกาแฟชา ก็มาตรฐานนะครับ โรงแรมกลางเก่ากลางใหม่ เหมือนจะเป็นโรงแรมเก่าที่รีโนเวทมาแล้วรอบหนึ่ง ก็ใช้ได้ครับ ส่วนปลั๊กไฟก็ต้องเตรียมมา ทีนี้เราเตรียมตัวต่อมาแค่ตัวเดียว เดี๋ยวต้องไปหาซื้อเพิ่มหน่อย อันนี้เป็นสายแลน สายแลน อันนี้ อันนี้เป็น ยู เอส บี ครับ ใครมี ยู เอส บี ใหญ่ก็ใช้ได้เลย แต่ของเราเป็น Type C ก็เดี๋ยวต้องไปซื้อตัวแปลงครับ บนโต๊ะก็มีสถานีรถไฟ นี่ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีจอร์แดนครับ ก็เดินทางสะดวกพอสมควร ทีมชาสุยก็ไปอีกแค่ป้ายเดียวครับ แต่เราดูแล้วนั่งรถเมล์จะเร็วกว่า เดี๋ยวเราออกไปเที่ยวด้านนอกครับผม บรรยากาศโถงทางเดินครับ เป็นพรมแล้วก็ขนาดกว้างครับ เวลาขนกระเป๋าเข้ามาก็สบายๆ ไม่ลำบาก
Tada Family
Tada Family diese Show.
ใช่เหรอลูก
Tada Family.
เย้